สวัสดีครับฟงวินครับ เครื่องนวดนะครับ ตัวนี้ขนาดสามฟุตนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ใหม่ๆครับ นี่ใหม่ๆเลยครับ ใหม่ก็คือหมายถึงว่าประกอบใหม่จากเหล็กใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวนี้จะต่อยอยนะครับ คอลากอะไรทำไมนี้มีให้ลูกค้าครบแล้วครับ ลูกค้ามีรถไถรอ นะครับ ก็เอา ไปเสียบสลักแล้วก็ต่อยอทำงานได้เลยครับ รูปแบบต่างๆตรงนี้ เดินระบบเดินอะไรทำไมเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทั้งโมเล่ทั้งอะไรทดสายพงสายพานอะไรทำไมเรียบร้อยครับ อ่า ก็วอร์มเครื่องครับ ตัวนี้วอร์มเครื่อง เพราะว่าเดี๋ยว test ระบบอะไรเรียบร้อยเสร็จก็เอ่อทำการทำสีนะครับ ก็ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีมีสายพานเอ่อมีการ์ดบังให้นะครับ ไม่ได้ปล่อยโล่งๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะถอดสายพานออกแล้วทำสีใหม่นะครับก็เดี๋ยวทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ เอ่อ เห็นนะครับ รูปแบบตรงนี้ก็มาตรฐานนะครับ ก็ความกว้างของล้อก็จะเอ่อตามรอยรถไถนะครับ ลูกค้าก็อาจจะไปใส่ นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใส่รุ่นไหนนะครับ แต่ก็คือรถไถเดินรถไถนั่งขับนี่ใส่ได้ทุกรุ่นครับ ก็โดยรูปทรงตรงนี้ก็จะ สวยงามครับ มันจะต่อท้ายรถได้พอดีนะครับ ก็ให้ดูโครงสร้างไกลๆนะครับ ตอนนี้จะมีแดดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ อ่า เนี่ยครับ ภายในครับ เราต้องดูภายใน เห็นไหมครับสามเอฟสามฟุตนะครับ มันก็ภายในมันจะตกอยู่ประมาณสักเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับ อ่าโอ้ลมลมลมพุ่งใส่หน้าเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทดสอบลองเครื่องเดินเครื่องเดินระบบเดินอะไรทำไมนะครับ เพื่อที่จะให้ ระบบลูกปงลูกปืนอะไรทำงานนะครับตะละวงตะละบีจะได้เข้าที่นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเร่งเครื่องเลยครับ รอบทั่วไปก็จะใช้อยู่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ เร่งรอบอยู่ประมาณ พันห้า พันห้า พันหก นะครับ อ่า นะครับ เสียงลมนี่ออกโว้เลยครับ อ่าเนี่ยเสียงลมครับ เสียงลมขึ้นหูเลย โอ้ลมแรงครับไม่ต้องห่วง โน่นเลยครับปลายไม้นู่นแหละครับ ปลายต้นไม้นู่นเลย นะครับ ลมจากท่อตรงเนี้ย นะครับ อ่าให้ดูแรงลมนะครับเห็นว่าระดับนี้ มาตรฐานครับ ขนาดสามฟุตนะครับ ให้ดูรายละเอียดรอบๆนะครับดูหลักการทำงานอะไรของมันนะครับ อันนี้ให้เห็นสดๆนะครับจะจากเหล็กใหม่ๆนะครับ เราไม่ได้เอา ของเก่ามาทำนะครับอันนี้คือเหล็กใหม่เลยประกอบใหม่นะครับ อ่า เห็นไหมครับนี่คือภายในโรงงานนะครับ ก็นะครับประกอบรองรับลูกค้าทั้งนั้นแหละครับ นะครับ อ่า อะไรครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ได้มีโอกาสออกช่องทาง YouTube หรือช่องทางเพจนะครับ ก็ ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ